สวัสดีครับ ผมณรงค์โพวยะนะครับ จากบริษัท บี เอ จี King Foam Group นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้าน The Riverdian นะครับ บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนี่เองนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาทำการฉีดโฟมใต้พื้นบ้านนะครับ ซึ่งเคสนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ที่วิ่งเข้ามาในบ้าน แล้วก็มีพวกมดแมลงสัตว์ต่างๆนะครับ ที่อยู่รอบๆบ้าน ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการฉีด PUfoam เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็ในเรื่องของบ้านทรุดตัวนะครับ แล้วก็บ้านอับชื้น ซึ่ง PUfoam ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากนะครับ ที่จะสามารถที่จะลดปัญหา แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับทางลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันข้างในได้เลยนะครับผม